November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทงร้องเพลงอะไรของแก อ้าวจำไม่ได้เหรอ ไปดูภาพกัน
สวัสดีเจ้า
พบกับเราสองคน กูดี้ปันล้านแปดเจ้า
วันนี้เราจะไปชมบรรยากาศงานยี่เป็งของโรงเรียนเฮาเจ้า
ไปชมกัน
ไปชมกันเจ้า
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เป็นจะได้เจ้าละอ่อนโรงเรียนเฮาไปกระทงจ้างทุกคน
ป๊าดงามไหวงามเหลือ ถ้าเอามดนี่ไปลอย ป่าน่าจะกินจนท้องกายท้องป่อง
แล้วเปื้อนๆหูก่อว่ากระทงแต่ละชนิดใช้เวลาย่อยสลายเมินเต้าใด
ถ้าอยากหูไปฟังกันเลยเจ้า กว่าเจ้าว่าจะเวลาย่อยสลาย ห้าร้อยถึงพันปีเลยนะเจ้า ป๊าดตายสิบจาดเกิดมากระทงก็ยังคงอยู่ กระพงบุพเพสันนิวาส
แล้วฮู้กับเจ้าว่ากระทงที่ทำจากใบตอง ใช้เวลาย่อยสลายถึงสองติดเลยนะเจ้า
อันต่อไปเป็นกระทงที่ทำจากขนมปังและกรวยไอติม ที่เวลาเราลอยและเราแอบลักเงี่ยมกิน ใช้เวลาย่อยสลาย สาม วัน
และกระทงที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ กระทงรักโลกและกระทงรักสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือกระทงน้ำแข็ง
นี่เหรอ ถ้าเฮาฮักโลก โลกก็จะฮักเฮา
นอกจากจะมีกระทงแล้วเหรอเจ้า ยังมีอย่างหนึ่ง ในยี่เป็งนั่นก็คือ
บะโชก
ทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ว้ายว้ายวว้าย
กระทง
มาดิ มาดิ
ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
อย่าลืมมาแอ่วยี่เป็งเชียงใหม่เน่อเจ้า
ให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ